สวัสดีครับ กรีนสมาร์ทเทคครับ วันนี้ผม มีสินค้ามารีวิวนะครับ เป็น submerse ของ Handuro นะครับ 3 แรงครับ 2,200 วัตต์นะครับ เป็น 2 ระบบนะครับ AC-DC นะครับ แบรนด์ Handuro นะครับ รุ่นนี้ได้ท่อออก 3 นิ้วนะครับ ได้น้ำเยอะนะครับ ได้น้ำเยอะนะครับ ท่อออก 3 นิ้วสำหรับลูกค้าที่จะไปลงบ่อ 6 นิ้วขึ้นไปนะครับ ลงบ่อ 6 นิ้วขึ้นไปนะครับ มานี้ในชุดก็จะมีตัว submerse มีอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มี accessory แถมมานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสเปคนะครับ สเปคจะเป็นตัวนี้นะครับ ท่อ 3 นิ้วนะครับ รุ่นจะเป็น HD-4 นะครับทับ6 SSC 36-38-220-2200 A ทับ D นะครับ อันนี้จะเป็นตารางการได้น้ำนะครับ ประมาณนี้ลูกค้าดูเอานะครับ ตารางการได้น้ำทีนี้ในเซตนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในเซตนี้จะมีอุปกรณ์ที่เขาแถมมานะครับ ตามรูปนี้เลยพวกเทปพันเกลียวทันสายไฟลูกลงลูกลอยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มีหัว MC4 แถมมาให้คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีพวกหางปลานะครับ ให้มาในเซตนี้นะครับ เซตนี้แล้วก็มีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์1ตัว แล้วก็มีตัวปั๊มสายไฟที่ให้มานะครับ1.5 เมตรนะครับ 1.5 เมตร mark สาย UVW 3 เส้นให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย ground นะครับ ถ้าลูกค้าใช้สาย เบอร์ ที่มันมี4คอนะครับ4เส้นก็ต่อ ground ขึ้นมาด้วยก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องต่อนะครับ ก็ปิดพันตรงนี้ให้ดีๆแล้วกันนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็พวกนี้ก็สามารถดูค่าต่างๆได้นะครับ มีการตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น heat sink นะครับ มีไอตัว capacitor ด้วยนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีช่องสำหรับ ต่อพวกโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้าเข้าไปนะครับ แล้วต่อปั๊มนะครับ มันจะมี mark ให้อยู่นะครับ P บวก P ลบ RT นะ UVW RT คือต่อไฟฟ้านะครับ UVW ตัวนี้ต่อสาย submerse นะครับ3เส้นตาม mark ที่เขาให้มานี่แหละนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็น terminal สำหรับต่อลูกลอยต่อพัดลมต่อสวิตช์ on off อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีผังการต่ออยู่นะครับ ในคู่มือนะครับ จะมีผังการต่อให้ แล้วก็ในเซตนี้ก็จะมีคู่มือมาให้1เล่มนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าเซตค่าต่างๆ ดูค่า error ต่างๆ เวลามันมีปัญหานะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ มีให้นะครับ ตัวนี้ 2,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 2 ใบพัดนะครับ 2 ใบพัด ใบพัดสแตนเลส outlet ตรงนี้ 3 นิ้วนะครับ ท่อออกตรงนี้ 3 นิ้ว นะครับ ด้านข้างตรงนี้ ก็จะเป็นที่ครอบสายไฟนะครับ ตัวข้างล่างนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์ อันนี้สเปคมอเตอร์ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า Input DC ที่ 150ถึง450 โวลต์นะครับ ส่วนไฟ AC ก็ ปกติครับ 220 โวลต์นะครับ ไฟบ้านเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ตัวนี้นะครับกินกระแสที่ 10 แอมป์นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ 10 แอมป์นะครับ ที่เขาบอกมานะครับ มอเตอร์กินกระแสที่ 10 แอมป์ นะครับ วิธีการต่อก็ต่ออนุกรมแผงนะครับ ต่ออนุกรมแผงได้เป็น380เอ้ย330วัตต์ก็ผมแนะนำอนุกรมที่8แผงถึง10แผง นะครับ8ถึง10แผงนะครับ150โวลต์จริงๆมันก็ทำงานที่ 4-5 แผงก็ทำงานได้แล้วครับแต่ว่าถ้าเอาเต็มกำลังเขาจริงๆให้ได้ปริมาณน้ำตามที่สเปคเขาลงไว้จริงๆก็ต้องต่อแผงให้ถึงนะครับ โอเค ขนาดดูที่ไซส์ขนาดอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ตรงนี้ กว้างอยู่ที่10เซนไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ10เซนติเมตรนะครับ ยาวนะครับ ยาวอยู่ที่ เดี๋ยวนะ14เซนครึ่งนะครับเอ้ย15เซนครึ่งนะครับ ยาวนะครับ15เซนครึ่งนะครับ ด้านข้างมันก็จะมีปีกตรงนี้ให้นะครับปีกสำหรับยิงยึดน็อตนะครับมีปีกสำหรับยึดน็อตนะครับ แล้วก็จะติดสติ๊กเกอร์นี่ตรงนี้ไว้นะครับ controller model อะไรนะครับ DC input เท่าไหร่นะครับ ตัวปั๊มนะครับ ดูที่ขนาดความยาวนะครับ จากพื้นตรงนี้นะครับขึ้นมาถึงนี่นะครับปั๊มตัวนี้ยาวอยู่ที่60เซนติเมตรนะครับ60เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ปาก ปั๊มตรงนี้นะครับอยู่ที่12นิ้วนะครับ12เซนติเมตรนะครับ ก็4นิ้วครึ่งแต่ว่าถ้ารวมสายไฟ ที่ออกด้านข้างฝั่งนี้ด้วยนะครับมันจะมีที่ครอบสายไฟตรงนี้ก็จะเป็น5นิ้วพอดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ลงบ่อ6นิ้วขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นหูหิ้วนะครับสำหรับร้อยสายไฟร้อยเชือกนะครับที่จะหิ้ว submerse ขึ้นไปนะครับ ถ้าลูกค้ามีบ่อประมาณ 10-20 เมตรเอาตัวนี้ไปลงได้น้ำเยอะนะครับดีได้น้ำเยอะนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับราคาณ วันนี้นะครับวันที่ 15นะครับ15 กุมภาพันธ์64นะครับ ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับสินค้ามีประกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ Green Smart Tech นะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ